สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มาพบกับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว มีรถนะครับ จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษโดนใจมาอีกแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นรถครอบครัวนะครับ หรือรถ SUV นะครับ หรือนะครับที่เรียกว่ารถ PPV นะครับผมก็วันนี้นะครับจะเป็นค่าย Mitsubishi นะครับ นี่เลยนะครับ อิ๊กคิว มีรถอยู่ 3 คันนะครับ ก็คือจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ก็คือจะเป็นตัว 2.4 GT นะครับ ปี 2018 จดทะเบียนนะครับ 2019 นะครับ รถทั้ง 3 คันนี้ครับยังว่างอยู่นะครับ วันนี้เราจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ทางบริษัทเพิ่งประกาศมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ปกตินะครับเนี่ยตามป้ายเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ จัดโปรอยู่ 799 ราคาปกติ 819 นะครับ แล้วก็รถทุกคันนะครับของเรานะครับ เลขไมล์น้อยๆทั้งนั้นนะครับ เริ่มต้นเพียง 65,000 กว่ากิโลเพียงเท่านั้นนะครับ ก็มีให้เลือกทั้ง 3 คันนะครับ แต่คันที่จัดโปรโมชั่นนะครับ จะเป็นคันที่เลขไมล์ 88,000 นะครับ เดี๋ยว อิ๊กคิว พาไล่เรียงดูทั้ง 3 คันเลยนะครับ ก็ราคาครับจะแจ้งช่วงท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพารับชมรถกันก่อนนะครับ โอเคตามไปดูเลยนะครับ มาชมที่คันแรกครับนี่ครับ ได้เป็นตัวปี 18 นะครับ จะเป็นโฉมนี้เลยนะครับ โฉมหน้านี้เลยนะครับ ก็ปี 18 นะครับ จดทะเบียน 19 นะครับ ดูครับ ด้านหน้าเรียบร้อยดีครับ ไฟหน้าก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับ นี่ครับ โดดเด่นมากนะครับ ก็คือมีการตกแต่งด้านหน้าเนี่ย จะเน้นที่โครเมียมนะครับ ของเพิ่มความหรูหรานะครับเนี่ยครับของตัวรถนะครับเนี่ยครับ ดูครับด้านหน้านี่โครเมียมใหญ่มากครับ มีไฟตัดหมอกนะครับรังผึ้งนะครับเนี่ยครับคันแรกนะครับ เนี่ยก็เรียบร้อยดีครับ ได้สีดำหมดเลยนะ ทั้ง 3 คันนะครับ ดูที่ล้อนะครับนี่ครับล้อเดิมนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ยางปี 21 นะครับเนี่ยคันนี้ยางปี 21 อันนี้นี่ครับยางปี 21 นะครับ ก็เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขอบ 18 นะครับ มาเดิมๆอย่างนี้นะครับ สภาพสีโดยรวมนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ไม่มีรอยนะครับเนี่ยครับคิ้วประตูนี่ผมชอบมากนะครับ มันมีโครเมียมตัดยาวมาเลยนะครับ เนี่ยทำให้รถนะครับ เพิ่มความพรีเมียมหรูหราขึ้นนะครับ นี่ครับด้านท้ายนะครับ ก็จะพารับชมนะครับนี่ครับสปอยเลอร์มาอย่างนี้เลยนะครับ ไฟท้ายนี่สวยมากนะครับเป็น LED นะครับ เป็นลักษณะแถวยาวตรงลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ทั้ง4จุดเลยนะครับเนี่ยครับ1 2 3 4นะครับ แล้วมีกล้องด้วยนะครับมีกล้องมองหลังด้วยตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับคันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับรถคันนี้นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับจะอยู่ที่
เขียว Princess ของเซ็กซี่
68,216 กิโลเมตรนะครับ ก็ได้เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับทางบริษัทเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ อันนี้จะเป็นภายในนะครับก็ได้เป็นโทนสีดำเป็นเบาะหนังจากโรงงานเดิมๆอย่างนี้ครับ เบาะมีปรับไฟฟ้าได้นะครับผม ระบบพุชสตาร์ทนะครับ มีเซ็นเซอร์มีระบบการลื่นไถล เกียร์ออโต้นะครับนี่ครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับหน้าจอเรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับตกแต่งด้วยอะคริลิกสีเงินตัดดำนะครับทำให้รถดูเรียบหรูนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ นี้ด้าน หน้านะครับเดี๋ยวเรามาดู ผู้โดยสารตอน แถว2นะครับนี่ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ จากโรงงานนะครับจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับจะมี ระบบ ไฟกระแสสลับนะครับนี่ต่อเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกโน้ตบุ๊กอะไรได้เลยนะครับ120 วัตต์นะครับเนี่ยครับ เชื่อมต่อได้นะครับ เบาะนะครับพับขึ้นได้อย่างนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นแถวที่3นะครับสามารถนั่ง อัดกันได้เลยครับเด็กนั่งนี่ได้ 2-3 คนเลยนะครับ นี่เวลาเข้าออกก็สะดวกสบายครับเนี่ยครับเวลาเบาะเราขึ้นนะครับ นี่ก็เอาลงปกติ นี่ครับเอาขึ้น นี่มี3แถวนะครับเบาะ โอเคครับคันแรกนะครับก็ไม่68,000นะครับ ไม่68,000นี่ครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับคันนี้นะครับ มารับชมคันที่2บ้างนะครับนี่คันที่2นะครับ ป้ายราคาเนี่ยเห็นว่าจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 777,000 นะครับ จากราคาปกติ 819 เดี๋ยวเรามารับชมคันนี้ดูครับ คันนี้นะครับสภาพภายนอกครับด้านหน้าก็เรียบร้อยดีนะครับนี่ เหมือนกันครับอย่างคันแรกเลยนะครับก็ตกแต่งมานะครับ โดดเด่นด้วย ชุดพรีเมียมข้างหน้านะครับชุดโครเมียมข้างหน้านะครับเนี่ยครับ สังเกตว่าปาเจโร่เนี่ย จะดู เรียบหรูนะครับจะดูพรีเมียมนะครับตรง โครเมียมนะครับเขาจะเน้นตรงนี้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ปาเจโร่นี่ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับมีโครเมียมแล้วก็มีรังผึ้งนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับนี่ ล้อก็เป็นล้อเดิมๆนะครับ เหมือนกันนะครับ ขอบ 18 นะครับ เป็นล้อแม็กติดมาจากตัวรถนะครับ นี่ครับ สภาพสีก็สวยงามเรียบร้อยดีครับ ไม่มีรอยขีดรอยขูดเหมือนกันนะครับคันนี้ นะครับ สภาพตัวสีนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนกันนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ มีคิ้วโครเมียมนะครับ ตรงกลางนะครับ ยาวเลยนะครับ กระจก มี กล้องนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์ มาครบนะครับ สีดำนะครับ สวยแวววาวเลยนะครับ สีเนี่ย สีโอเคนะครับ สภาพสี สมบูรณ์นะครับ มีล้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ คันที่2เนี่ย อันนี้ภายในก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ ดู เบาะนะครับ เบาะหนังเดิมๆนะครับติดตั้งจากโรงงาน เนี่ยครับ ระบบ push start นะครับ เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันเลยครับ คันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับ ภายในนะครับ มาดูเลขไมล์คันนี้กันครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ ได้อยู่ที่ 88,492 กิโลเมตรนะครับ จะเยอะกว่าคันแรกนิดนึงนะครับ เลขไมล์ 88,000เดี๋ยวเรามาดูที่ เบาะตอนกลางนะครับ อันนี้เดี๋ยวพับปิดไว้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับโอเค นี่ครับเบาะตอนกลางนะครับ ก็สภาพเบาะก็เรียบร้อยดีนะครับ อันนี้แถวที่3นะครับ นี่สภาพตัวรถโอเคนะครับ รถเราเป็นรถบริษัทของเราหน่วยงานเราใช้งานเองนะครับ มือเดียวนะครับ ลูกค้าซื้อต่อได้ระดับ2เลยนะครับเนี่ยครับสวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับคันนี้ ก็เรียบร้อยดีนะครับ โปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวคิวแจ้งช่วงท้ายนะครับ นี่ครับ คันที่2เลขไมล์ 88,000 ครับ นี่ครับก็สวยงามเรียบร้อยดีนะครับผ่านไป2คันแล้วนะครับ มาดูคันสุดท้ายนะครับคันที่3เนี่ยครับ ก็ทางบริษัทจัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับดูราคาปกตินะครับอยู่ที่ 819,000 นะครับแล้วก็จัดโปรโมชั่นมาที่799แต่ราคานี้ไม่ขายนะครับเดี๋ยวคิวแจ้งช่วงท้ายนะครับเราจะมีการปรับราคานะครับ ดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ โอ้คันนี้ด้านหน้าสวยงามมากนะครับ ไฟนี่ใสแวววาวเลยนะครับเนี่ยครับ ไฟหน้านะครับดูครับโคมสวยมากคันนี้ นี่ครับ จังหน้าเหมือนกันนะครับดูหรูหราพรีเมียม เนี่ยครับ ดูที่ด้านข้างนะครับ สภาพสีโดยรวมก็ถือว่า สวยนะครับ รอยไม่ค่อยมีนะครับไม่มีรอย ขีดรอยขูดไม่มีเลย นี่ครับล้อก็ล้อเดิมๆเหมือนกันนะครับล้อขอบ18นะครับยางก็ประมาณยางปี21เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับกับคันแรกนะครับ กับคันที่2นี่ด้านหลังเหมือนกันนะครับ สภาพเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต่างกันเลยนะครับมีให้เลือกทั้ง3คันนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ มีให้เลือกทั้ง3คันเลยนะครับ สีดำล้วนๆนะครับใครชื่นชอบสีดำนะครับไม่ควรพลาดนะครับ เนี่ยครับคันสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับคันนี้ ดูภายในก่อน นี่ครับ แผงประตูด้านในนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับเบาะ สีดำเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เลขไมล์นะครับคันนี้ได้อยู่ที่ 65,140 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับเลขไมล์ 65,000 เองนะครับคันนี้ เนี่ยครับ คอนโซลหน้าอะไรเรียบร้อยดีนะครับระบบ push start เหมือนกันหมดนะครับ ชุดพวงมาลัยเนี่ยมี multifunction นะครับมี paddle shift ด้วยนะครับเปลี่ยนเกียร์มือได้นะครับ เนี่ยครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้นะครับ เรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวมาดูเบาะตอนกลางนะครับ เบาะตอนกลางนะครับก็เรียบร้อยดีเดี๋ยวเคี้ยวขึ้นก่อนเนี่ยครับ มิตซูเนี่ยจะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายครับเวลาเอาเบาะขึ้นนะครับเนี่ยครับ เวลาเราเดินขึ้นไปนะครับมันจะ เข้าออกง่ายเลยนะครับ เนี่ยถ้าไปนั่งแถว3นะครับเนี่ยครับแถว3จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เวลาเข้าออกจะสะดวกนะครับ นะครับเวลาเดินขึ้น นะครับก็ขึ้นเลยนะครับเนี่ยพับปุ๊บ ไม่ยากครับปุ๊บ อย่างนี้เลย เนี่ยครับก็เรียบร้อยดีครับคันนี้นะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาสรุป รายละเอียดต่างๆกันนะครับ นี่ครับก็มีให้เลือก3คันเลยนะครับ เป็น Mitsubishi Pajero นะครับทั้ง3คันสีดำเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็นล็อตเดียวกันนะครับทางบริษัทเราจัดโปรโมชั่นนะครับ ก็สรุปนะครับลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปนะครับล็อตนี้นะครับก็จะได้เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.4 GT นะครับขับเคลื่อน2ล้อปี 2018 นะครับจดทะเบียนนะครับ 2019 นะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นเลยนะครับราคาพิเศษมากนะครับ มาคันแรกเลยปกตินะครับทางบริษัทเนี่ยตั้งขายอยู่ 819,000 นะครับ แล้วก็ลดโปรโมชั่นเหลืออยู่ 799 นะครับราคานี้ไม่ขายแล้วนะครับ ทางบริษัทเรานะครับปรับราคาพิเศษแล้วครับลงเหลืออยู่เพียงนะครับ 765,000 บาทนะครับคันแรกนะครับคันแรกนะครับ ราคานี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวแจ้งไปทีละคันนะครับ คันต่อไปนี่คือเป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์68,000นะครับคันนี้เลขไมล์88,000นะครับ คันนี้นะครับทางบริษัทเรานะครับ จัดราคาพิเศษนะครับจากปกตินะครับปรับราคาลงมาเหลือ 777,000นะครับตอนนี้นะครับทางบริษัทเราปรับราคามาสดๆร้อนๆเมื่อวานเองนะครับ คันนี้นะครับราคาเพียงนะครับราคาโปรเลยนะครับ 725,000 บาทนะครับเราเคยขยับลงมาเหลือ745นะครับแล้วก็วันนี้ไม่ขายราคานี้นะครับเราขาย 725,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นเนี่ยมันตามเลขไมล์นะครับสภาพรถก็สวยเดิมทุกคันอยู่แล้วนะครับแต่คันนี้เลขไมล์ 88,000 เราจัดโปรพิเศษนะครับส่วนลูกค้าถ้าสนใจอีก2คันก็สามารถต่อรองราคาลงมาได้เหมือนกันนะครับ รีบเลยนะครับคันนี้นะครับ 725,000 บาทนะครับไฮไลท์อยู่ที่คันนี้นะครับคันกลางเลยนะครับ มารับชมคันสุดท้ายนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นราคาพิเศษเหมือนกันนะครับ นี่ครับปกตินะครับราคาอยู่ที่ 819,000 นะครับ ก็เราปรับราคาลงมานะครับเหลือ 765,000 เท่าคันแรกเลยนะครับคันนี้นะครับยังจัดโปรอยู่แต่ยังไม่เยอะเท่าคันกลางนะครับคันนี้เลขไมล์ 65,000 นะครับไมล์น้อยที่สุดนะครับสภาพก็สวยนะครับ ถ้าลูกค้าชอบคันไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ทั้ง3คันนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับทุกอาชีพนะครับ ไฟแนนซ์รับหมดนะครับขอแค่มีอาชีพมีรายได้นะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ทำแบบรับรถ0 บาทได้เลยนะครับทำแบบรับรถ0 บาทได้เลยแล้วก็ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษจากไฟแนนซ์ได้เลยนะครับมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับทางบริษัทเราก็มีการการันตีคุณภาพตัวรถนะครับ1เลขไมล์แท้นะครับ2รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ3นะครับไม่จมน้ำนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเราก็มีการตรวจเช็คมาตรฐานนะครับ210 จุดมาเรียบร้อยนะครับ112 รายการนะครับตาม ใบ certificate นะครับ สำหรับมาตรฐานของรถยนต์มือสองนะครับก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับได้รถดีแน่นอนนะครับแล้วก็หลังจากส่งมอบไปแล้วนะครับทางบริษัทเราก็มีคูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะครับลูกค้าสามารถนำรถนะครับกลับเข้ามาใช้บริการนะครับ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากรับรถไป30 วันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.4 GT ขับเคลื่อน2ล้อปี 2018 สีดำทั้ง 3 คันนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับสามารถมารับชมรถจริงได้นะครับ ที่โชว์รูม BMW นะครับสาขาอุบลราชธานีนะครับ ของเราเป็นรถ Master Certified Used Car นะครับอยู่ในเครือ Millennium Auto นะครับสาขาอุบลนะครับ ที่ตั้งนะครับจะอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองเลยนะครับ อยู่ชั้น 2 นะครับโชว์รูมเราก่อสร้างใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ลูกค้าสามารถ walk in มาชมรถจริงได้เลยนะครับ หรือนะครับมาชมช่องทางออนไลน์ที่คิวอัพลงนะครับ ก็คือ YouTube Facebook TikTok นะครับ สามารถชมได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนนะครับ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เวลา อิ๊กคิว นะครับรีวิว รถใหม่เข้ามานะครับ หรือโปรโมชั่นพิเศษอย่างนี้มานะครับ ก็จะได้รับชมคลิปทันทีเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยครับ ราคาเบาๆมากครับ เพราะว่าป้ายแดงขายล้านกว่าเลยครับ ลูกค้าได้แค่700,000นิดๆเนี่ย คุ้มมากนะครับ ใครกำลังตามหาปาเจโร่อยู่นะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ